สวัสดีค่ะว้ายอุปกรณ์หล่นนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพามาเที่ยวบ้านสวนนะคะ จะมาเก็บมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่คือต้นมะพร้าวน้ำหอม บางพันธุ์สายพันธุ์ก็จะเตี้ยนะคะ อันนี้คือน่าจะไกลๆหน่อยแล้ว เพราะเขามีอายุมากแล้ว เดี๋ยวแอนจะพามาดูวิธีการสอยนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ เสียงรถก็จะดังหน่อยนะคะ นี่อุปกรณ์การสอยมะพร้าวนะคะ อาจจะเห็นว่าเก้งก้างหน่อยนะคะ แต่
บ้านสวน
แล้วก็เรามาดูค่ะ
บ้านสวนครัว
นี่นะคะ วิธีการสอยแล้วก็ต้องเอาเงี้ยงนี้ค่ะ เกี่ยวไปแล้วก็ออกแรงนิดนึง หล่นมาแล้วนะคะหนึ่งลูก ลูกที่สอง ตอนเกี่ยวต้องหุบปากด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรหล่นใส่ปากได้ ได้แล้วนะคะสองสองลูกสามลูก เอาเป็นว่า ถ้าอุปกรณ์พร้อมนะคะ การสอยมะพร้าวก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบแอนก็สามารถสอยได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนทุเรียนต่อ แล้วเจอกันค่ะ ต้าเอนะคะ อันนี้คือ ฝีมือแอนล้วนๆนะคะ มะพร้าวทั้งหมดนี้เป็นมะพร้าวอ่อนข้างบ้านนะคะ เป็นบ้านสวน
ฝ่ายน้ำอ้อม
เออ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าสวนเรียนอย่างที่แจ้งไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไงต้องรีวิวหรือเปล่ามะพร้าว ไม่ต้องนะคะ เพราะทุกคนน่าจะรู้รสชาติอยู่แล้ว หวานหอมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราเจอกัน บ๊ายบาย ตาเอ๋วันนี้นะคะ แอบมาเป็นนางไม้ ไม่ใช่ นางงามในป่านะคะ อันนี้นะคะ ภาษาใต้เรียกว่ารุกเมานะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง วันนี้พาเข้าสวนนะคะ ชิมลูกดำๆ ขอให้มี ขอ <laughs> มียุงด้วยค่ะ ก็คือมีรสหวานนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปสวนทุเรียน นี่คือระหว่างทางที่จะไปสวนทุเรียนนะคะ เลยพาแวะชมของป่าก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปสวนทุเรียนกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นะ ทุกคนเจอทุเรียนแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ เขาจะต้นสูงมาก น่าจะหลายสิบปีแล้วค่ะ อันนี้บรรยากาศโดยรวม ในสวนนะคะ เจอทุเรียนแล้วทุกคนรีบตามมาแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าหล่นมานะคะเขาก็จะประมาณนี้ แต่ ฝั่งนี้กระรอกพาไปกินแล้วนะคะกระรอกแย่งทุเรียนแอน เดี๋ยวเราลองไปดูอีกค่ะ ว่ามีหรือเปล่า ชุดไม่พร้อมแต่ใจรักนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะเยอะแยะเลย เงาทุเรียนเน่านะคะ ทีเนี้ย ก็กระรอกเหมือนกันใช่ไหมใช้ได้ไหม
ใช้ได้ซีกหนึ่ง
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราพาไปรวมกันนะคะ น้องกระรอกแย่งกินหมดแล้วนะคะ ถ้าแบบนี้เราพาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยว เราเราเราลองไปดูฝั่งนู้นว่ามีไหม ตามมาค่ะ เอวันนี้นะคะจะมาอยู่ใต้ต้นมังคุด ตอนนี้นะคะมังคุดเริ่มเป็นลูกแล้วเขาจะอยู่เขาจะหลบใบหน่อยนะคะก็จะอยู่ตามใต้ใบอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่น่าจะประมาณอีกสักเดือนเดือนกว่าๆค่ะ เราถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตได้ ถ้ายังไงตอนที่มาเก็บผลผลิตของ มังคุด เดี๋ยวแอนจะมาถ่ายให้อีกครั้งนึงเป็น อี พี ถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปดูทุเรียนก่อน แต่เท่าที่ดูอ่ะน่าจะไม่ได้แล้วอะค่ะ เพราะว่ากระรอกก็คือพาไปกินไปแล้ว ถือว่าให้น้องๆได้กินนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยและใจดีด้วยสัตว์รักสัตว์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าไงฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวแอนจะพาทุเรียนทั้งหมดอะไปทำข้าวเหนียวทุเรียน แล้วเดี๋ยวจะรีวิวข้าวเหนียวทุเรียนให้นะคะ ว่าจะอร่อยมันขนาดไหน และที่สำคัญคือแอนใช้กะทิของโกเลตกะทิสดนะคะ ของจังหวัดพังงาค่ะตำบลกาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย